สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ ในตอนที่แล้วเราได้เจาะลึกถึงรากของความขัดแย้ง จากคดีเขาพระวิหาร ไปจนถึงที่มาของแผนที่เจ้าปัญหามาตราส่วน1ต่อ2แสนกันไปแล้วนะครับ จากที่ผมติดตามข่าวในสัปดาห์ก่อน ว่าทางกัมพูชาอาจจะส่งทีมกฎหมายไปยื่นเรื่องฟ้องร้องต่อ ICJ ชาวกัมพูชาออกมาชุมนุมดีใจกันถึง 150,000 คน ออกมาชื่นชมท่านผู้นำกันยกใหญ่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับอาจารย์รัฐ ว่าตกลงแล้ว เรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรกันแน่ และทำไมข่าวที่ดูน่าตื่นเต้นในตอนแรก ถึงได้เงียบหายไปอย่างรวดเร็ว
สวัสดีค่ะคุณเอก ประเด็นเรื่องข่าวที่เงียบไปนั้นไม่น่าแปลกใจค่ะ เพราะอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไป พวกเขาน่าจะไม่เชื่อที่เราบอกว่าไม่สามารถยื่นฟ้อง ICJ เรื่องเขตแดนได้อีก วันนี้เรามาถอดรหัสกันให้ชัดๆ อีกครั้งนะคะ ว่าทำไมเส้นทางสู่ศาลโลกของกัมพูชาในประเด็นนี้ ถึงถูกปิดตายไปแล้ว ผ่านกติกาที่เรียกว่า ประตูสามบานของศาลโลกค่ะ
ประตูสามบานคืออะไรครับอาจารย์
คือช่องทางที่รัฐหนึ่งจะสามารถฟ้องอีกรัฐหนึ่งที่ศาลโลกได้ ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากรัฐคู่กรณีเสมอค่ะ ประตูบานที่ 1 คือความตกลงพิเศษ Special Agreement คือไทยและกัมพูชาต้องจับมือกัน แล้วตกลงกันเองว่าจะนำข้อพิพาทนี้ไปให้ศาลโลกตัดสิน ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยไม่ตกลงด้วยอยู่แล้ว ประตูบานนี้จึงปิดค่ะ ประตูบานที่ 2 คือข้อบทในสนธิสัญญา jurisdictional clause คือในสนธิสัญญาระหว่างเรา มีข้อไหนเขียนไว้หรือไม่ ว่าถ้ามีปัญหาให้ไปฟ้องศาลโลก ซึ่งก็ไม่มีเช่นกัน ประตูบานที่ 2 จึงปิดค่ะ และประตูบานที่ 3 ซึ่งเป็นบานที่เคยเปิดอยู่ และสำคัญที่สุด คือการยอมรับเขตอำนาจศาลโดยอัตโนมัติ
และนี่คือช่องทางที่เขาเคยใช้ในคดีเขาพระวิหารใช่ไหมครับ แสดงว่าช่องทางนี้ยังคงเป็นความเสี่ยงสำหรับเราอยู่
ไม่แล้วค่ะ เพราะหลังคดีเขาพระวิหารปี 2505 ไทยเราได้ยื่นข้อสงวนสิทธิ์ Thailand's Reservation ปิดช่องทางนี้ไปแล้ว โดยประกาศชัดเจนว่าไม่รับอำนาจศาลโลกในข้อพิพาทเรื่องเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน พูดง่ายๆก็คือ เราสร้างกำแพงกฎหมายป้องกันไว้แล้วทำให้กัมพูชาฟ้องเราเรื่องเขตแดนที่ศาลโลกโดยตรงไม่ได้อีกต่อไปค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ถ้าอย่างนั้นการที่ข่าวเงียบไปก็กลับบ้านแล้ว ส่วนการชุมนุม 150,000 คนถึงว่าอาหารเม็ดขาดตลาด
แอบแรงนะคะ ถูกต้องค่ะ กระบวนการยื่นฟ้องใด ๆ ในเรื่องนี้ มีแนวโน้มสูงที่จะถูกนายทะเบียนของศาลโลกปัดตกไปตั้งแต่แรก เพราะศาลไม่มีเขตอำนาจรับฟ้อง ดังนั้นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงแรก จึงน่าจะเป็นเกมการเมืองมากกว่าการกระทำทางกฎหมายจริง ๆ อาจจะเป็นการโยนหินถามทาง หรือสร้างข่าวเพื่อใช้สื่อสารกับคนในประเทศของเขามากกว่าค่ะ
ในเมื่อเส้นทางสู่ศาลโลกถูกปิดตายไปแล้ว แล้วยุทธศาสตร์ของกัมพูชาในปัจจุบันคืออะไรครับ ทำไมเราถึงได้ยินข่าวเรื่องการผลักดันให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกบ่อยครั้ง
ถูกต้องเลยค่ะคุณเอก เมื่อสนามรบทางกฎหมายใช้ไม่ได้ผล สนามรบหลักจึงถูกย้ายมาอยู่ที่เวทีวัฒนธรรมและการทูต โดยมียูเนสโกเป็นเวทีสำคัญ ยุทธศาสตร์ของกัมพูชา คือการผลักดันการขึ้นทะเบียนกลุ่มปราสาทตาเมือนเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียว หากทำสำเร็จมันจะเป็นการสร้างหลักฐานเชิงวัฒนธรรมชิ้นใหม่ขึ้นมา เพื่อสร้างความชอบธรรมในเวทีสากล ทดแทนหลักฐานทางแผนที่ที่ไม่มีเหมือนในคดีเขาพระวิหารค่ะ
แล้วในเกมวัฒนธรรมนี้ ฝ่ายไทยเรามีข้อได้เปรียบ หรือยุทธศาสตร์ในรับมืออย่างไรบ้างครับ
ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ของกัมพูชาในเวทียูเนสโกนั้นกำลังเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือ Hard Power ของไทยในพื้นที่จริงค่ะ ข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของเราคือ การควบคุมพื้นที่โดยสมบูรณ์ effective control ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยมีอำนาจรัฐเหนือพื้นที่กลุ่มปราสาทตาเมือนอย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งการบริหารจัดการ การดูแลรักษา และการเข้าออก ซึ่งเป็นการแสดงอธิปไตยในทางปฏิบัติที่ชัดเจนและแข็งแกร่งมาก การควบคุมพื้นที่จริงของเราทำให้ความพยายามของกัมพูชาในการสร้างเรื่องราวความเชื่อมโยงกับปราสาททำได้ยาก และทำให้น้ำหนักในการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลกอ่อนลงไปมากค่ะ ถ้าไทยยื่นเองและได้ขึ้นทะเบียน น่าจะปิดฉากเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
เท่ากับว่าสถานการณ์ในปัจจุบัน คือกัมพูชาพยายามรุกในเวทีระหว่างประเทศ แต่ไทยเรายึดความได้เปรียบจากการครอบครองในพื้นที่จริงไว้อย่างเหนียวแน่น
ถูกต้องค่ะ มันได้กลายเป็นสงครามเย็นทางวัฒนธรรมและการทูตไปแล้วค่ะ กัมพูชาใช้เวทีโลกเพื่อสร้างความชอบธรรม ส่วนไทยใช้ความเป็นจริงในพื้นที่เป็นเกราะป้องกัน เช่น คัดกรองคนต่างชาติเข้าพื้นที่อย่างเข้มงวด ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ศาลโลกหรือยูเนสโก แต่จะกลับมาอยู่ที่การเจรจาทางการทูตผ่านกลไกทวิภาคี อย่าง JBC คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลายาวนาน และอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอนาคตเป็นสำคัญค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าการต่อสู้ในเวทีวัฒนธรรม อย่างยูเนสโกจะสามารถนำไปสู่ข้อยุติที่แท้จริงของปัญหาเขตแดนได้หรือไม่ หรือเป็นเพียงการสร้างความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้น ร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์ได้ที่ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องข่าวถอดรหัสของเราครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ